การประกวด ดาวรุ่งลูกทุ่งสุพรรณบุรีนะครับประจำปี 2559 นะครับทั้งประเภทชายและก็หญิงนะครับ
ค่ะอายุไม่เกิน
ถือว่าอยู่ครบแล้ว
14 ปีค่ะ
นะครับตอนนี้ เงียบเลยนะครับบนเวทีเนี่ยตอนแรกๆขึ้นมาก็ยังมีคุยกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ลุ้นรอผลนะครับ แต่ในวันนี้นะครับเราได้มีกิจกรรมดีๆเวทีที่ส่งเสริมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมในวันนี้นะครับก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจากท่านพ่อเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะครับ นั่นก็คือจากท่านว่าที่ร้อยตรีสุพิพัฒน์จองพานิชผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับท่านปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีท่านมนัสอ่ำทองนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่าน วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่ได้จัดกิจกรรมดีๆในวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้มีเกียรตินะครับปรบมือต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับท่านได้เกียรตินะครับมานั่งอยู่เวทีด้านนี้นะครับมาชมมาเชียร์นะครับให้กับนักเรียนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ ก็ลุ้นกันนะครับ ในเรื่องของการประกวด ดาวรุ่งลูกทุ่งสุพรรณบุรีในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ประจำปี 2559 นะครับประเภทนักเรียนวันนี้นักเรียนนะครับต้องย้ำว่าอายุไม่เกิน 14 นะครับ แต่ดูรูปร่างแล้วเนี่ยนะครับ บางท่านเนี่ยโอ้โหนะตัวสูงมากเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ลูกหลานชาวจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะครับ
ตัวสูงใหญ่นะคะ
ได้ดูแลในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะครับ การที่ท่านคณะกรรมการพิจารณาเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์จากน้ำเสียงไพเราะ นะครับคำร้องและอักขระถูกต้องจังหวะถูกต้องนะครับทำนองถูกต้อง ลีลาอารมณ์นะครับแล้วก็การแต่งกายก็มีส่วนนะครับในเรื่องของการพิจารณาให้คะแนนด้วยนะครับ ครับ ในช่วงตอนนี้นะครับท่าน คณะกรรมการนะครับก็จะขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการได้มาให้ข้อเสนอแนะกับน้องๆที่เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้ง5ท่านนะครับได้ขึ้นสู่บนเวทีขอเสียงปรบมือ